สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามา ไหว้พระที่วัดเจษนะคะ วัดเจษฎารามนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวข้ามถนนไปฝั่ง วัดกันนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ รู้สึกวันนี้จะมีงานเนาะ รู้สึกวันนี้จะมีงาน กูดูก่อนนะ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้มีงานอะไรเอ่ย นี่ค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ
มีเฉาก๊วยด้วย
มีเฉาก๊วยด้วยนะคะ ไอศกรีมเผือกกะทิสด
เอาละช่องเอาละช่องสองชุด เนี่ย ละช่องสามชุดค่ะ
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
เฮ้ยลองไหม
อ๋อนี่ไง
รสช่องพร้อมดื่ม
ใช่
แต่ไม่
เอา
แอดหญิงรบกวนใส่ขอช่องให้รบกวน แล้วก็อันนี้ขวดเท่าไหร่อะคะ พร้อมดื่มขวดแบบไหน แล้วก็เอาเฉาก๊วย
เฉาก๊วยกี่ถ้วยคะ
เฉาก๊วยถ้วยเท่าไหร่คะ
25ค่ะลูกค้า
เอาสี่ถ้วย
ได้จ้ะแล้วช่องสามเฉาก๊วยสี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอา
แล้วก็เอาอันนี้พร้อมดื่มสามขวดค่ะ
แล้วกี่ขวดดีคะ ได้จ้ะสามขวด
น้ำเฉาก๊วย
ไม่โฟกัส
ใช่ไหม
อืมนี่
กราบขอขมาลา
แล้วก็มีอันนี้
น้ำเฉาก๊วยขูดเส้น แล้วก็
ลอดช่องพร้อมดื่ม
ลอดช่องพร้อมดื่ม ของวัดเจดเลยเนาะของยี่ห้อเขาเลยเนาะ
อืม
ก็อันนี้เป็นอะไร
ทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้เป็น
มีทับทิมกรอบด้วย
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยในน้ำหล่อฮังก๊วย ถ้วยละ25 บาทค่ะ
เฉาก๊วยตอนนี้ยังไม่ใส่ตู้เย็นไม่เป็นไรเนาะ
อ่า
ประมาณ 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ไม่เป็นไรไม่รอด
เป็น ไม่รอด
เป็น
วันนี้3 ขวด
อันนี้ใส่น้ำแข็ง
ระบบน้ำแข็งไปไหมคะ
ไม่รอด ใส่ใส่ค่ะ ไม่น่ารอด
อันนี้คือ
ไม่น่ารอด
ทับทิมกรอบค่ะ
ต้อง ต้องหวยแล้ว
ทับทิมกรอบชุดละ 50 บาท
เอาอย่างเต้าหวยอ่ะ เอาเต้าหวยด้วย
นี่ค่ะ
ต้องวันอีก
น่ากินมาก
เต้าหวยเอา2ถ้วย
สีสวย
เป็นเท่าไหร่คะ
450 บาท
เอาทับทิมกรอบเพิ่มอีกชุดหนึ่ง
มีขนมปังกรอบด้วย
500 ทับทิมกรอบไปดูของบ้าน
500 บาท เราน่าจะเอาไว้นั่นมานะ
เต้าหวยเต้าหวย
กล่อง กล่องอีกแบบรถคันหนึ่ง
อันนี้ลูกอมอารมณ์ดี
ทั้งหมดเหมือนกันเลยนะ
ลูกอมอารมณ์ดี
นั่นนี่ก็โอ้โห
ถุงละ20 บาท
บอกตั้งแต่แล้วก็แล้วอาจจะบอกแล้วก็แล้วจะกา ก็บอกแล้ว เหลือเต้าหวยกับ นี่วันนี้เราจะรีวิววันนี้สิ่งนี้
อ่ะ อะไรเอ่ย อันนี้คือ
ลอดช่องพร้อมดื่มค่ะ
แล้วช่องวัดเจดค่ะ คือมาที่ร้านแล้วเขาไม่มีที่ให้นั่งทานนะคะ เราต้องซื้อกลับไปทานที่บ้าน แต่ว่าตอนนี้เขามีเป็นแบบใส่ขวดแบบพร้อมทานแช่เย็นนะคะ
ใช่ แบบสะดวกกว่าเลยนะอันเนี้ยแบบ จริงๆเทใส่แก้วก็ได้นะ ใช่ป่ะ
โคตรหวาน
สะดวกทานก็ไม่ต้องหาแก้ว
โคตร
เพราะว่า ดื่มได้เลยเนาะ สะดวก สะดวกจริงๆ ไปค่ะ
แต่ว่าน่าจะใส่ น้ำแข็งนะ
ใช่เพราะหวานมาก
เผื่อหวานเกินไปอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีกว่า
นะ
ก็ดูดกินในรถไปเลย เออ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 
อันนี้ลานจอดรถวัดเจษค่ะ
วันนี้เรามาถึงแหล่งนะคะ มาวัดเจดแล้วเราก็ต้องมาซื้อลอดช่องวัดเจด ก็เป็นของดีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ใครที่เป็นสายขนมหวานนะคะ ต้องมาลองค่ะ